วันนี้จะทำผัดเผ็ดสะตอใส่หมูสามชั้นนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบก็จะมีสะตอนะคะ แล้วก็หมูสามชั้น หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะ เด็ดแบบนี้เลย เครื่องแกงนะคะ วันนี้ใช้เครื่องแกงเผ็ดสะดุ้ง ซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วก็น้ำมันนะคะ ส่วนใครจะกินใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ใครชอบนัวกว่านี้ก็ใส่ผงชูรสหรือรสดีก็ได้เพื่อนๆ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ ถ้าร้อนนะคะ เพื่อนๆก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันสักประมาณสองช้อนโต๊ะพอค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ส่วนพริกแกงอยู่ที่เรานะ เหมือนเดิม อยากกินเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบกินเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อย แอร์ก็จะใส่ประมาณนี้ เอามาผัดให้หอมเหมือนเดิมนะคะ ผัดเผ็ด กี่ครั้งกี่ครั้งก็อร่อย แต่งวดนี้เราทำใส่ สตอ เนี่ยค่ะ ผัดให้หอม จริงๆไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ ลดน้ำมันลงมาหน่อยก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าหมูสามชั้นมันก็ค่อนข้างจะมันอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปแล้ว มันแก้อะไรไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยหอมมากเพื่อนๆ พริกแกงเจ้านี้อร่อย หอมเครื่องก็ถึง หอมมากๆ อ่าโอเค จากนั้นเราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ใส่ลงไปเลย หอมมากๆ หอมสุดเลย ใส่ใบมะกรูดลงไปคั่วด้วย จะยิ่งหอม น่าท ทานมาก จากนั้นเพื่อนๆก็ใส่สตอลงไปได้เลยเนาะ สตอ เนี่ยค่ะ ใส่สตอลงไป เทลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ผัดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำลงไป ทีนี้แอดมีน้ำสต๊อกนะคะ แอดใส่น้ำสต๊อกกำลังต้มผัก พอดีเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น่าทานมาก อ่า จากนี้ จากนะ จาก <coughs> ปรุงรสเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือปรุงรส ใส่ไม่ต้องเยอะนะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ไม่ใส่เยอะเพราะไม่ชอบกินหวาน น้ำปลา นิดหน่อย พอค่ะ หอมมากเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ค่ะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เห็นไหมคะ นี่เสร็จเรียบร้อย น่าทานมาก โอเคของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผัดสะตอหมูสามชั้น น่าทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้มีเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ